สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะ คุณอยู่กับอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัด และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยนำเสนอในเรื่องของหินประจำเดือนเกิดนะคะ หินสีและอัญมณีที่เสริมดวงคนเกิดเดือนมีนาคม คนที่เกิดในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ มีหินสีและอัญมณีที่เสริมดวงนะคะ มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตระกูลสีฟ้าๆนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลอย่างเอ่ออะความารีนอย่างเงี้ยนะคะ จะเหมาะมากเลย หรือจะเป็นบลูโทปาสก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหินในตระกูลเบริลที่เป็นตระกูลเดียวกันกับอะความารีนเนี่ยนะคะ อย่างมอร์แกไนท์อะไรแบบนี้นะคะ หรือหรือหินสีอื่นๆที่อยู่ในตระกูลเบริลเนี่ยใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หินสีและอัญมณีเหล่านี้ค่ะ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ สมาคมอัญมณีแห่งอเมริกา แล้วก็สภาอุตสาหกรรมและเครื่องประดับอัญมณีนะคะ แห่งอเมริกาเช่นเดียวกันเนี่ยเขามีการแนะนำไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสอง แล้วแหละนะคะ ว่าหินสีชนิดไหนเนี่ยที่จะเหมาะสำหรับคนเกิดเดือนอะไรนะคะ ส่วนในเดือนมีนาคมเนี่ยเขาแนะนำไว้เป็นอย่างแรกเลยก็คืออะความารีนนี่แหละนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยจะมาขยายความจะมาให้รายละเอียดนะคะว่าประวัติของอะความารีนเสริมดวงคนเกิดเดือนมีนาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง รวมไปถึงว่าทำไมล่ะทำไมเขาถึงแนะนำเป็นหินชนิดนี้ มันเสริมบุคลิกหรือว่ามันจะมาแก้ไขอะไรในชีวิตของคนเกิดในเดือนมีนาคมนี้ได้บ้าง เขาถึงแนะนำเอาไว้ว่าเราควรสวมใส่แล้วมันจะเสริมดวงนะคะ อาจารย์มีรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
อะความารีนนะคะ หินเสริมดวงสำหรับคนเกิดในเดือนมีนาคมนะคะ เป็นอัญมณีสีฟ้าใสมากเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในตระกูลเบริลนะคะ ซึ่งเป็นตระกูลเดียวกันกับมรกตนั่นเองนะคะ ในสมัยหนึ่ง เอ่อ เราจะนิยมใส่หินหลายๆสีนะคะ ที่จะมีมอร์แกนไนท์ อะความารีน มรกตอะไรต่างๆรวมกันเป็นเม็ดๆเนี่ยนะคะ อาจารย์ชอบเรียกขนมบัวลอยเนี่ย อันนั้นนะคะคือเบริล คนเรียกเบริล แต่จริงเบริลคือตระกูลนะคะ และก็แยกมาเป็นอะความารีน แยกมาเป็นมรกต แยกมาเป็น เอ่อ มอร์แกนไนท์ อะไรต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ยอะความารีนก็เลยอยู่ในตระกูลเดียวกับมรกต คือตระกูลเบริลนะคะ อะความารีนเนี่ยมาจากภาษาละตินนะคะ แปลว่าน้ำทะเลนะคะ ซึ่งก็สีของอัญมณีชนิดนี้เนี่ย ก็จะเป็นสีฟ้าอมเขียวเขียวอมฟ้าเหมือนน้ำทะเลนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วอความารีนเนี่ยนะคะเป็นอัญมณีที่ดึงดูดใจผู้หญิงทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะนะคะนักออกแบบด้านอัญมณีเนี่ยมักจะนำอความารีนมาออกแบบให้เป็นเครื่องประดับที่สวยงามนะคะโดยเฉพาะเป็นแหวนเป็นแหวนจะสวยมากนะคะ แล้วก็เขาบอกไว้ว่าอย่างนี้ค่ะเป็นอัญมณีที่ เกี่ยวข้องกับเทพเนปจูนนะคะเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรนะคะ ซึ่งตำราเดิมเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเป็นนิทานเก่าแก่ของอิตาลีนะคะพวกนักเดินเรือเขาจะเล่านิทานเก่าแก่พวกนี้ ต่อๆกันมาบอกว่าเทพเนปจูนเนี่ยได้มอบอความารีนเนี่ยนะคะเป็นของกำนัลให้นางเงือกตนหนึ่ง นะคะซึ่งมีความเชื่อว่าเวลาที่จะผ่านเดินทางไปไหนก็ตามเนี่ยนางเงือกตนนั้นก็จะได้คุ้มครองนะคะทีนี้ชาวเลเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเดินเรือออกไป แล้วได้พบหินอความารีน จะเป็นหินนำโชค จะปกป้องคุ้มครองเขาได้เขาจะผ่านพยันอันตรายต่างๆที่เกิดจากท้องทะเลได้เลยทีเดียวนะคะและก็ช่วยให้ไม่เมาคลื่นเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับเลย ในสมัยยุคกลางของยุโรปเนี่ยนะคะเชื่อกันว่าใครก็ตามที่สวมใส่อความารีนติดตัวเอาไว้นะคะ จะเอาชนะความชั่วร้ายที่มารังควานได้รวมไปถึงเอาชนะความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเราได้ด้วยค่ะและตำราโบราณอีกเช่นกันที่ในสมัยต่อๆมาเนี่ยนะคะเขาบอกไว้ว่าถ้าเราสวมใส่อความารีนติดตัวเอาไว้เนี่ย จะทำให้เรารู้สึกสงบ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเยือกเย็นลงขจัดความคิดด้านลบออกไปขจัดความสับสนวุ่นวายในจิตใจอะไรที่เรารู้สึกไม่เชื่อมั่นรู้สึกหวั่นเกรงหวาดกลัวอะไรเหล่านี้นะคะและจะช่วยสัมพันธภาพระหว่างคู่รัก ช่วยเกิดความปลองดองกันได้นะคะรวมไปถึงมีความสุขในเรื่องชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานได้ด้วยค่ะนะคะทีนี้เนี่ยมันมีตำราหนึ่งนะคะเขามีบอกเอาไว้เหมือนกันเป็นเคล็ดว่า ถ้าเราได้รับอุบัติเหตุจากความร้อนไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะหรือว่ามีไข้ขึ้นสูงเนี่ยนะคะ ให้เอาอะความารีนเนี่ย มาใส่น้ำ มาแช่น้ำอะนะคะแล้วก็เอามาประคบตรงที่ไหม้ หรือว่าเอามาดื่มขณะที่เป็นไข้จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านั้นได้นะคะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องลองไปทำดูนะคะ แหล่งที่ค้นพบอะความารีนได้มากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือบราซิลนะคะบราซิลมีหินเยอะมากทีเดียวแต่อะความารีนก็จะเป็นหินที่กำเนิดในบราซิลเยอะที่สุดนะคะรองลงมาก็จะเป็นพวกแถบแอฟริกานะคะพวกมาดากัสการ์ไนจีเรียโมซัมบิกอะไรเงี้ยและก็อัฟกานิสถานปากีสถานนะคะ ก็เป็นอีกหินอีกชนิดหนึ่งค่ะที่ คุณผู้หญิงเหมาะที่จะมีเอาไว้ครอบครองนะคะ สำหรับคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ อความารีนจะช่วยให้คุณเนี่ยสงบเยือกเย็นไม่ร้อนรนทุรนทุรายกระวนกระวายใจ เพราะว่าโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยคนเกิดเดือนมีนาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะกระวนกระวายใจแล้วก็เก็บกด เก็บความรู้สึกภายในเอาไว้นะคะ ไม่ได้บอกใคร รวมไปถึงว่าจะช่วยเสริมสติปัญญาความสามารถดึงความสามารถของคุณออกมาให้คนได้ประจักษ์ว่าคุณทำได้คุณเก่งอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเหมาะสำหรับคนเกิดเดือนมีนาตรงที่ว่าจะช่วยให้คุณเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะ เพราะว่าคนเกิดเดือนมีนาส่วนใหญ่จะย้ายที่อยู่บ่อย อาจจะต้องย้ายไปตั้งรกรากอยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ ดังนั้นอความารีนก็จะช่วยให้มีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ปลอดภัยเป็นที่รักของผู้คน พร้อมที่จะเอ่อสร้างสัมพันธ์ใหม่ๆได้อย่างนั้นเองค่ะนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบเรื่องหินนะคะ อยากปรึกษาหินที่เสริมดวงของคุณเหมาะที่จะสวมใส่เสริมธุรกิจการงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ปรึกษาอาจารย์ได้เลยที่ร้านสโตนบีลีเวอร์ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ